Researchers discovered that people Oop. Eat more ultra-processed foods have a higher risk of cancer. A. Whom. B. Whose. C. Who. D. Which.
อธิบายได้ว่า โจทย์ต้องการคำจากตัวเลือกที่เติมในช่องว่างของประโยค เพื่อให้ได้ความหมายที่สอดคล้องสมบูรณ์ โจทย์กล่าวว่า
Researchers discovered that people Oop. Eat more ultra-processed foods have a higher risk of cancer.
ความหมายของโจทย์ คือ นักวิจัยค้นพบว่าผู้คน ที่กินอาหารแปรรูปมากขึ้น มีความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็ง ในช่องว่างต้องการคำที่ทำหน้าที่แทนคำนามที่อยู่ด้านหน้า คือ
People.
หมายถึง ผู้คน และทำหน้าที่เป็นประธานของอนุประโยคที่ซ้อนอยู่ ซึ่งเรียกว่า
Relative clause.
อนุประโยคที่ทำหน้าที่ขยายนามเสมือนกับ
Adjective.
และจากโจทย์คือช่องว่างตามด้วย
Eat more ultra-processed foods.
กินอาหารแปรรูปมากขึ้น จากตัวเลือกมีคำซึ่งเป็น
Relative pronouns.
ให้เลือกเติมในช่องว่าง คือ
Whom.
ใช้แทนคำหน้าที่เป็น คน ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคที่ซ้อนอยู่
Whose.
ทำหน้าที่แสดงความเป็นเจ้าของ หมายถึงของคนซึ่งเป็นคำที่อยู่ข้างหน้า
Who.
ใช้แทนคำหน้าที่เป็น คน ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคที่ซ้อนอยู่
Which.
ใช้แทนคำหน้าที่เป็น สิ่งของ ทำหน้าที่เป็นประธานและกรรมของประโยคที่ซ้อนอยู่ ดังนั้นตัวเลือกที่เติมแล้วถูกต้องตามความหมายและการใช้ คือ ตัวเลือกข้อ สี่
Who.